บังคับมาสุขะมาสุขะเนาะมื้อนี้ก็มาทบมาญาติทางข่าวในรายการไทยสยามนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาญาติแท้ครับในวันที่ สาม ห้าเดือนปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับเนาะข่าวก็เพิ่งเอาข่าวใน อ่าโซเชียลมีเดียสิมาผักอ่า ให้งานนี่พี่น้องเขามื้อนี้ก็มีข่าวเงาลอง ปางจึกในเจเมืองขางนะครับเนาะในวันมื้อนี้ ก็มันก็มีมาถึงว่าในวงวางนี่ก็มันก็มีมากูวันนะครับเนาะ ในเจเมืองขางก็อ่าซึกมันเข้าหลดตึกซึกขางในพื้นที่ในเจเมืองขางปัด หาการเมืองกองจังได๋นี่ครับเนาะเมืองมันเมืองหยังจังได๋นี่ครับเนาะ เฮ็ดให้ อ่ากวนเจ้าคือขางและเจ้าคือไตเลยเงื้องเวลองปางตึกในน้ำเตะ นับหูเหียงมันนะครับเนาะหูปากหูเหียงมันนะครับ มื้อนี้ก็มีข่าวเงาออกมานะครับเนาะซื้อขางก็ เป็นอันออกปี้ปัดอ่อนตอนนึงนะครับเนาะยื้อ คือหมินแม่งมีซึกมันเลยตกกว่า ตีหิมวานอ่า ตีหิมวานกุ้งล้อกุ้งล่อนะครับเนาะกุ้งล้อนะครับเจเมืองขางนะครับ ตีหิมวานกุ้งล้อเจเมืองขาง แล้วก็ตับอ่าปางเช่ามันในพื้นที่เจเมืองขาง ในพื้นที่อ่าเดียนซึกขางกุ้มกำนั่นนี่ก็ในวงในนี่ก็ซึกขางก็เลยหล่อตึกออกปีอ่าหลายๆ หลายๆตีนี่ครับเนาะอ่า สิบกว่าตีเอานี่ครับเนาะอ่าตีเก้าตีสิบตีปุ่นนี่ครับเนาะ อ่าเปลี่ยนเบอร์ซื้อขาง KIA นี่ก็ อ่าเพียวชิม อ่าตีปังเช่ามันในพื้นที่เมืองขางนี่ก็นำเท่ๆนะครับก็กะเขามีคลิปข่าววิดีโอ วิดีโอนะครับเนาะก็เป็นในเมืองผมตุ่มค่ะเอาในเมืองใต้เขาห้อง วิดีโอมาผังนี่พี่น้องเขามีสองสามอันนะครับเนาะแค่เดียวพี่น้องเขา อ่าตัวเห็นมันสุดๆเตียนซึกขางยื้ออ่าเฮือหมินแมงมี ซึกมันตกนั่นมันนี่มีสองสามอันว่าเย่ามือยื้อมือตกจังได๋พี่น้องเขาได้เลยหันลีนครับเนาะว่าด้วยกันครับเนาะ
လေယာဉ်လာပစ်သွားပြီးတော့ Just လေယာဉ်နဲ့နှစ်စီးလာပစ်ပြန်လာပစ်တာပေါ့။ဟောမီးတွေအာဒါဘယ်ကိုပစ်သွားတော့ဟာလေ just ဟာမီးဆွဲသွားရလားဘာဖြစ်သွားတော့တို့ဒီတို့ just လေယာဉ်ကမီးဖြစ်သွားရောဟာတကယ်တကယ်တို့ just လေယာဉ်ပျက်သွားပြီ။
เอาค่ะคลิปข่าวมันก็ยาวหมอกข้างในนี่กันเนาะ มันมีน้องเขาหันนี่กันเนาะ อันชุดค้างนี่ยี่ตกกว่านั่นนี่ก็เป็นอันเป้งป้อเจอ ลีเจอได้เตะนะครับ ก็การเมื่อในก็ข่าวเลยหันเชียงข่าวหนึ่งนะครับเป็นปมอ่าก้นหนุ่มใต้เลยอ่าจุ้ม พอมีก้นเมืองนะครับเนาะเวียงตัวตีเลยเตรียมหลีกป้าย อ่ายุกป้ายหนีเตรียมหลีกไว้ว่าตุกย้อนให้ตับซึกจัง ตับซึกใต้ขาสองจุ้มให้โฮมมือกันไว้ไว้ปูนตาตีเกียดเขียวขึ้นเมืองเกียดเขตบนก้นเมืองนั่นนี่ครับเนาะหลายๆเจ้าคือก็เปิ้นก็ อ่าเฮ็ดปากตึกต่อผู้เขียน เกียดเขในพื้นที่เผยในพื้นที่มันนะครับเนาะ ผมใจเลยว่าเจ้าคือเหลียวกันที่ได้มาเขียนกันขึ้นนะครับเนาะมือเหลียวในตับชึกลงบงจึงมันก็ เฮ็ดให้บ่มีก้นเมืองแหละที่ผู้ฉึบ เปิดหน้าชึกต่อจุ้มเจ้าคือในเมืองห่มตุ่มปัดปืนในมันหลายๆจุ้มนี่ครับเนาะ ไปกาเฮาขาก็ลูกค้าใจโฮมมือกันใช้เกียดแขเอาขึ้นหนังเหือเขาบ่ได้ชุ่มเป็นยามานแทงนั่นนะครับเนาะไปการในขยำมือเหลียวในใต้ตัวใต้ก็ เหมือนจังว่าเป็นหูเข่งแข็งต่อกันอยู่นะครับเนาะอำเข้าใจอำปองใจละละอันนี้ก็บ่มีคนเมืองก็คู่หันตั้งนำตั้งหลายนี่ครับเนาะโหลลาดหมดก็ปองใจกันอยู่หันมาอันหันมาอยู่กูเลือนกูเลือนไหนนี่ครับเนาะ ก้อยการในวันมื้อนี้ก็เขาก็มีข่าวข้างในนึงมาผังในพี่น้องเขาย้อนในพี่น้องเขาเพียงพอใจแหละ เขียนน้ำพันใจเลยติดตามสับตะไคร้ กดไลค์กดแชร์บันดังช่องข่าวใต้สยามข่าวเขาทั้งเพจบุ๊กและ YouTube นะครับเนาะ สองตีสองตั้งนะครับมาชมครับ